สวัสดีค่ะ อิ่มจังจากทีมพัฒน์พานะคะ และอยู่กับ มีตัง แขกรับเชิญวันนี้ เชิญมาช่วยเปิดรายการเฉยๆอ่าแต่สิ่งที่เราจะเล่นวันนี้เนี่ยไม่ใช่แมวเหมียว แต่เป็นนี่เลย จิ๊กซอว์นั่นเองค่ะ มาดูกันว่าจิ๊กซอว์เนี่ยจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของลูกน้อยเรายังไงได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เมียว โดยวัยที่เหมาะกับการเล่นจิ๊กซอว์ก็คือวัยหกเดือนเป็นต้นไป เราอาจจะเริ่มจากจิ๊กซอว์ที่มีสองหรือสามส่วนก่อนเนาะ แล้วก็เป็นจิ๊กซอว์ที่แต่ละส่วนเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกัน อย่างเช่นในคลิปนี้เองค่ะ โดยการเล่นจิ๊กซอว์เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการฝึกทักษะการจำ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ยเราก็ต้องมีการทำงานประสานกันระหว่างมือและก็ตา เสริมสร้างกระบวนการแก้ปัญหา เพราะว่าในเวลาที่เด็กต่อจิ๊กซอว์เนี่ยมันก็จะมีบ้างเนาะที่ว่าต่อไม่ได้ เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงดี ก็ให้เด็กได้ลองหมุน ลองเปลี่ยนชิ้น อ่า ลองเปลี่ยนด้าน ลองผิดลองถูกในการแก้ปัญหาดูเนาะว่าจะทำยังไงดีให้เราต่อได้ แถมยังได้ทักษะในการวางแผน และสุดท้ายพอเด็กทำสำเร็จเนี่ย เขาก็จะได้เสริมสร้าง self-esteem เพิ่มขึ้นและภูมิใจในตัวเองค่ะ
ใครจะคิดกันเนาะว่าจิ๊กซอว์ที่เราเล่นกันตั้งแต่อ้อนแต่ออกเนี่ยจะสามารถพัฒนาทักษะต่างๆได้เยอะขนาดนี้เลยเนาะ เออ ก็สนับสนุนนะคะ ให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยซื้อจิ๊กซอว์ให้ลูกๆหลานๆที่บ้านเล่นเนาะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี้ยเนี่ยโอ้โห จิ๊กซอว์สามารถหาซื้อได้ง่ายเนาะ มีหลากหลายรูปทรงหลากหลายรูปแบบมาก สามารถสนับสนุนให้ลูกหลานเนี่ยได้เรียนรู้ได้เยอะเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าการเรียนรู้ของเขาเนี่ยคือการเล่น ยิ่งเขาได้เล่นเขายิ่งได้เรียนรู้ แล้วคราวหน้าเนี่ยเราจะชวนมาเล่นอะไรกัน อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ